สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาวเว็บไซต์ autodeft.com ทุกท่านครับ วันนี้ผมท็อปทาโร่ครับ จะพาเพื่อนๆครับไปชมคันจริงครับ กับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปครับ กับ Honda City e:HEV และอีกหนึ่งคันครับ Honda City VTEC Turbo ในรุ่น Minor Change ใหม่ทั้งคู่ครับ รายละเอียดความใหม่การเปลี่ยนแปลงของเขาจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไล่ไปดูกันแต่ละคันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับที่ Honda City e:HEV คันนี้ครับเป็นรุ่น RS นะครับผมสิ่งที่เปลี่ยนไปในรุ่น Minor Change นี้เพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามี กระจังหน้าแบบใหม่นะครับผมก็เป็นสีดำซึ่งตัวเก่าเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับตัวที่เป็นในส่วนของสีดำทึบๆเนี่ยมันจะกินลงมาเกินครึ่งเลยนะครับผมและตรงนี้ก็จะมีในส่วนของวงแหวนสีน้ำเงินก็เป็นการสื่อครับในรุ่น e:HEV นั่นเอง และในตัวนี้ครับรุ่นท็อปสุด RS ก็จะเป็นโลโก้ RS ใหม่ด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเทียบกับตัวก่อนนะครับผมจะเห็นได้ว่าตัวสีแดงของเขาเนี่ยมันจะมีความสดมากกว่านะครับผมส่วนของไฟหน้าก็ยังเป็นไฟหน้า LED นะครับผมในรุ่น RS และจุดที่เปลี่ยนแปลงไปชัดที่สุดเลยนั่นก็คือในส่วนของการดีไซน์ชุดกันชนด้านหน้าครับที่จะเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้น จะเห็นได้ว่ามันมีในลักษณะของส่วน คล้ายๆกับตัวสเกิร์ตที่เพิ่มขึ้นมา และตรงนี้ก็ยังมีลวดลายในส่วนของคาร์บอนด้วยครับ ขยับมาที่ด้านข้างครับ ตัวล้อของเขาครับก็จะเป็นล้ออลลอย two-tone ขนาด 16 นิ้วลายใหม่นะครับผมเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าตัวซี่ตรงนี้ครับมันจะมีความเท่ากันตัดด้วยสีดำตรงนี้นะ และก็รัดด้วยยางครับ 185 50 R16 ตรงนี้ก็เป็นยางดันลอปติดตั้งมาให้ครับ ด้านข้างของตัวรถครับก็จะมีในส่วนของกระจกมองข้างครับ ตรงนี้เป็นสีดำเงา มีในส่วนของไฟเลี้ยว และด้านล่างฝั่งซ้ายมือครับก็จะมีในส่วนของกล้อง Honda Lane Watch นะครับผมติดตั้งมาให้ ตัวมือเปิดประตูต่างๆนะครับผมก็เป็นสีเดียวกับตัวรถมีในส่วนของระบบ keyless นะครับผมและขยับมาด้านล่างครับเพื่อนๆจะเห็นในส่วนของชุดสเกิร์ต RS ที่เป็นดีไซน์ใหม่ด้วยครับ มาดูที่ส่วนด้านท้ายของ e:HEV RS กันบ้างนะครับผมด้านบนครับเสาอากาศแบบครีบฉลามสีดำเงานะครับผมขยับลงมาก็มีในส่วนของไฟเบรกดวงที่3นะครับผมไล่ฝ้ากระจกด้านหลัง และบนฝากระโปรงเพื่อนๆจะพบกับนี่เลยครับในส่วนของ Ducktail Spoiler สีดำเงานะครับผมมีโลโก้ RS อย่างที่ผมบอกครับเป็นโลโก้ RS ใหม่ก็จะเป็นลักษณะเดียวกับ Honda CR-V ใหม่นะครับผมจะสังเกตเห็นได้ว่าตัวสีแดงของเขาเนี่ยครับคำว่า RS เนี่ยมันจะนูนออกมา แล้วก็มีในส่วนของขอบเป็นโครเมียมนะครับผมมีโลโก้เป็นสีน้ำเงินบ่งบอกว่าเป็นรุ่นไฮบริดนะครับผมและส่วนที่เปลี่ยนแปลงไปใน Minor Change นี้นะครับผมนั่นก็คือนี่เลย ในส่วนของชุด กันชนหลังดีไซน์ก็เรียกได้ว่าดูสปอร์ตขึ้นอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในส่วนของดีไซน์ diffuser ด้านล่างนี้นะครับผมซึ่งตัวเก่าของเขาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะ diffuser เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นแถบยาวตรงนี้เนาะดูเล็กกว่า อันนี้มันจะดูมีความยืดมีความสปอร์ตมากกว่าครับ ขยับเข้ามาที่ภายในของ Honda City e:HEV Minor Change กันบ้าง เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูก่อนว่าจุดไหนที่เปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นก่อนบ้างนะครับผมที่สังเกตได้เลยตรงนี้ตัว trim ตรงนี้ครับก็เป็นสีแดงค่อนข้างเป็นแบบ metallic เงาๆนะครับผมมีการเดินตะเข็บได้ด้วยสีแดงนะครับผมตัวเบาะก็จะเป็นเบาะที่ผสมระหว่างหนังแท้หนังสังเคราะห์การตกแต่งครับก็มีในส่วนของการเดินตะเข็บสีแดงแล้วตัดเส้นสายด้วยสีแดงเช่นกันนะครับผมนอกนั้นก็เรียกได้ว่าเจ้า e:HEV เนี่ยก็คงให้มาในแบบเดิม แต่ส่วนที่เพิ่มเติมไปครับและไฮไลท์เด่นๆของเขาที่ยังคงอยู่ครับก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าปัดพร้อมจอสี TFT นะครับผมขนาด 7 นิ้ว ในส่วนของจอกลางครับตรงนี้ก็เป็นจอขนาด 8 นิ้ว ระบบสัมผัสที่รองรับทั้ง Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายด้วย ระบบปรับอากาศของเขาก็เป็นแบบอัตโนมัติเหมือนเดิมนะครับผมมีในส่วนตรงนี้นะครับผมก็เป็นช่อง USB ต่างๆ ที่วางแก้วนะครับผมปุ่ม Econ โหมดเพื่อความประหยัด แล้วก็ตรงนี้ยังมีในส่วนของเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ Auto Brake Hold มาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของระบบ Honda Sensing ครับ ที่เพิ่มเติมเข้ามาก็มีในส่วนของระบบ Adaptive Cruise Control นะครับผมที่มีฟีเจอร์ในการเคลื่อนตามรถคันหน้าในช่วงความเร็วต่ำแล้วก็ยังมีการเตือนครับเมื่อรถคันด้านหน้าเนี่ยขยับเคลื่อนที่อีกด้วยครับ ขยับมาที่ตอนหลังของผู้โดยสารกันบ้างนะครับผมในส่วน ฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมาครับเพิ่มความสะดวกสบายไม่ขึ้นนี่ในส่วนตรงนี้ครับจะมีในส่วนของช่องเก็บสมาร์ทโฟนด้วย และในรุ่น e:HEV นะครับผมก็ยังให้มาในส่วนของแอร์ตอนหลังด้วยนะครับ ในส่วนของขุมกำลังครับของ Honda City e:HEV ครับก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินครับขนาด 1.5 ลิตร พ่วงด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้าครับ 2 ตัวที่ให้พละกำลังสูงสุดครับ 109 แรงม้า และแรงบิดของเขาครับสูงสุดถึง 253 นิวตันเมตร และทาง Honda ครับยังเคลมอัตราสิ้นเปลืองความประหยัดน้ำมันครับสูงถึง 27.8 กิโลเมตรต่อลิตรอีกด้วยครับ จับคู่ครับส่งกำลังด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ eCVT ครับ และสำหรับ Honda City e:HEV RS รุ่นท็อปสุดคันนี้นะครับผมก็มาพร้อมกับราคาค่าตัวครับ 839,000 บาทครับ และตอนนี้ครับเราก็ขยับมากันที่ Honda City VTEC Turbo RS รุ่นท็อปสุดในเครื่องยนต์เทอร์โบนั่นเอง เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าดีไซน์การออกแบบลักษณะการตกแต่งต่างๆ ก็เรียกได้ว่าเหมือนกับรุ่น RS ใน e:HEV แหละครับ แต่สิ่งที่แตกต่างไปครับ นั่นก็คือในส่วนของโลโก้ H ด้านหน้าและก็ด้านท้ายครับ ที่จะไม่มีในส่วนของวงแหวนสีน้ำเงิน แต่ส่วนของกระจังหน้าก็เป็นแบบใหม่เหมือนกัน กันชนหน้าดีไซน์ใหม่สไตล์สปอร์ตเหมือนกัน และมีโลโก้ RS สีแดงตรงนี้เหมือนกัน และในส่วนของไฟหน้าของเขาที่เป็นแบบ LED ครับ ก็ยังมีในส่วนของระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติ และในส่วนของระบบ High Beam ไฟสูงอัตโนมัติด้วยครับ ด้านข้างครับของเจ้า VTEC Turbo RS ครับก็เรียกได้ว่าเหมือนกันเลยในส่วนของความเป็น RS ครับไม่ว่าจะเป็น ครอบกระจกมองข้างสีดำเงาพร้อมไฟเลี้ยว ล้อขนาด 16 นิ้ว สีแบบ two-tone นะครับผม แล้วก็มือจับประตูสีเดียวกับตัวรถก็เรียกได้ว่าเหมือนกันกับรุ่น RS ใน eHEV เลยครับ ขยับมาที่ด้านท้ายของตัวรถกันบ้างครับ ก็เหมือนกันเช่นเคยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเสาอากาศครีบฉลาม ไฟเบรกดวงที่ 3 ตัวไล่ฝ้ากระจกหลัง และนี่ครับมีโลโก้ในส่วนของคำว่าสติกเกอร์นะครับ VTEC Turbo ตรงนี้ก็น่าจะพอแสดงถึงความแตกต่างในกับรุ่น eHEV นะครับผมมีในส่วนของ Ducktail Spoiler ด้านหลังโลโก้ H ตัวนี้ครับอย่างที่บอกก็จะไม่มีกรอบสีฟ้านะครับผมด้านขวามีในส่วนของโลโก้ RS เหมือนกันนะครับผมไฟท้ายก็เป็นแบบ LED ชุดกันชนหลังนะครับผมก็ดีไซน์ใหม่ในสไตล์ของ RS ที่มีส่วนของเจ้า diffuser ตรงนี้ลักษณะเป็นคาร์บอนนะครับผมก็เหมือนกันกับรุ่น RS ใน eHEV เลยครับ ตอนนี้ครับเราก็อยู่ใน Honda City VTEC Turbo RS นะครับผมถามว่ามีอะไรใหม่แล้วก็มีอะไรแตกต่างจากเจ้า eHEV กันบ้าง ถ้าเพื่อนๆสังเกตตรงนี้เลยด้านหน้าผม ในส่วนของหน้าปัดเนี่ยตรงนี้จะเป็นจอกลางขนาด 4.2 นิ้วแทนนะครับผมซึ่งจะต่างกับเจ้า eHEV ที่จะเป็นจอขนาด 7 นิ้วนะครับผม ตรงนี้จอตรงกลางก็ยังเป็นขนาด 8 นิ้ว ในส่วนนี้ก็เพิ่มมาในส่วนของการรองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สาย trim ต่างๆ ตรงนี้ก็เป็น trim การตกแต่งใหม่สีแดงนะครับผมแบบเมทัลลิกเงาๆ และจุดที่แตกต่างที่จะสังเกตได้เลยนั่นก็คือในส่วนของเบรกมือ ตรงนี้ก็ยังเป็นแบบคันโยกกดนะครับผมซึ่งใน eHEV เนี่ยจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้ว ตัวเบาะที่นั่งต่างๆของเขาครับก็จะเห็นได้ว่าดีไซน์แบบเดียวกันเลยเป็นเบาะสีดำตัดด้วยกันเนินตะเข็บสีแดงแล้วก็ตรงกลางตรงนี้มันจะเป็นลักษณะรูๆสีแดงครับ ตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่บริเวณเบาะด้านหลังของเจ้า City VTEC Turbo RS นะครับผมตรงกลางจะเห็นได้ว่าความแตกต่างกับเจ้า eHEV ครับ ตรงนี้จะไม่มีในส่วนของช่องปรับอากาศด้านหลังนะผมจะกลายเป็นช่องวางของแทนตรงนี้ก็ยังมี power outlet นะครับผมขยับมาตรงนี้ก็มีในส่วนที่เท้าแขนเหมือนกันนะครับผมตัวเบาะต่างๆ ก็ดีไซน์แบบเดียวกัน และจะเห็นได้ว่า ตัวของ VTEC Turbo ครับด้านข้างนี้มันจะไม่มีช่องเหมือนในส่วนของ eHEV ครับที่ทาง Honda ครับบอกว่าตรงนี้ที่มีแอร์หลังในรุ่นไฮบริดครับเพื่อการรักษาเรื่องอุณหภูมินั่นเอง แต่ว่าในเจ้า VTEC Turbo คันนี้ไม่มีแอร์หลังมาให้นะครับผมซึ่งเป็นอีกจุดฟีเจอร์หนึ่งที่ใครๆหลายคนน่าจะยังรอคอยให้มานะครับสำหรับขุมกำลังครับในรุ่นเครื่องยนต์ VTEC Turbo ครับก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินครับขนาด 1.0 ลิตรเทอร์โบที่ให้พละกำลังครับสูงสุด 122 แรงม้า แล้วก็แรงบิดของเขาครับสูงสุด 173 นิวตันเมตร จับคู่ครับส่งกำลังด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ครับและสำหรับราคาค่าตัวครับของ Honda City VTEC Turbo RS รุ่นท็อปสุดนะครับผมก็อยู่ที่ราคา 749,000 บาทครับ และนี่ครับก็คือทั้งหมดกับการพาชมคันจริงในรุ่น Top RS สุดครับทั้ง e:HEV และ VTEC Turbo เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าในรุ่น e:HEV ครับมีความเปลี่ยนแปลงไปในหลาย ๆ ส่วน และในรุ่นของ VTEC Turbo เองก็เรียกได้ว่าเพิ่มเติมในส่วนของรายละเอียดต่างๆ เพิ่มเข้ามามากมายครับ โดยเฉพาะในส่วนของระบบ Honda Sensing ที่เพิ่งเพิ่มเติมเข้ามาใหม่ครับในเจ้า VTEC Turbo อีกด้วย และสำหรับ Honda City Minor Change ในครั้งนี้ครับก็มีให้ทุกท่านครับได้เลือกถึง 5 รุ่นย่อยด้วยกันนะครับผมรุ่นที่ 1 ครับในส่วนของ VTEC Turbo ครับเริ่มต้นด้วยรุ่น V นะครับผมราคาอยู่ที่ 629,000 บาท และขยับขึ้นไปครับในรุ่น SV แล้วก็รุ่น RS ส่วนในรุ่น e:HEV ครับที่ก่อนหน้านี้มีแต่รุ่น RS เท่านั้น ครั้งนี้ครับทาง Honda ก็ได้เพิ่มในส่วนของรุ่นย่อย SV มาเป็นทางเลือกในราคาที่ถูกลงอีกด้วย โดยราคาสูงสุดของเขาในรุ่น e:HEV รุ่น RS ครับก็อยู่ที่ 839,000 บาทนั่นเอง แน่นอนครับว่ารุ่นของเจ้า City ทั้งหมดครับมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 629,000 บาทครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจครับก็สามารถไปสัมผัสแล้วก็ทดลองขับครับได้แล้วที่โชว์รูมรถยนต์ Honda ทั่วประเทศ วันนี้ครับผมท็อปทาโร่และทีมงาน Autodeft.com ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube Channel ของเรา Facebook Autodeft ของเรา และอย่าลืมเว็บไซต์ www.autodeft.com วันนี้ผมท็อปทาโร่ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ครับ ครั้งหน้า สวัสดีครับ